ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ทุกคนเดินเข้าไปซื้อของอย่างสะดวก เบื้องหลังนั้นเต็มไปด้วยระบบการจัดการที่ซับซ้อน และมีผู้ช่วยที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือ ลังทึบพลาสติก
ลังทึบช่วยแยกหมวดหมู่สินค้าให้เป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นของสด ของแห้ง หรือของใช้ในบ้าน การแยกสีของลังยังช่วยลดความสับสน และป้องกันการปนเปื้อนของสินค้า
เมื่อถึงเวลาเติมของลังทึบที่แข็งแรงก็พร้อมสำหรับการขนย้าย ใช้ง่ายและทนทาน
ลังทึบพลาสติก ไม่ใช่แค่ภาชนะเก็บของ แต่คือหัวใจของการจัดการซูเปอร์มาร์เก็ต พวกเราคือทีมผู้ช่วยเบื้องหลังที่ทำให้ซูเปอร์มาร์เก็ตเดินหน้าได้ทุกวัน
เลือกลังคุณภาพ เลือกที่ Perfect Worlds
ต้องของอย่างดำคุณต้องกันใจใช้งานทนแทนไหม Perfect Worlds
1. จัดเก็บสินค้าเป็นหมวดหมู่ ใช้แยกประเภท เช่น ของสด ของแห้ง ของใช้ในบ้าน ทำให้หาของง่ายขึ้น
2. ป้องกันการปนเปื้อน ของสดกับของแห้งไม่ปะปนกัน รักษาความสะอาดและปลอดภัยของอาหาร
3. ช่วยให้เติมของรวดเร็ว พนักงานสามารถยกลังออกมาเติมที่ชั้นวางได้ทันที ไม่ต้องแกะทีละชิ้น
4. ทนทานต่อการใช้งานหนัก ลังพลาสติกเกรดพรีเมียม รองรับน้ำหนักได้มาก ใช้งานซ้ำได้นาน มีให้เลือกหลากหลายขนาดตามความเหมาะสมของการใช้งาน 5. ซ้อนเก็บได้ ประหยัดพื้นที่ ลังออกแบบให้ซ้อนกันได้อย่างมั่นคง ช่วยประหยัดพื้นที่ในโกดัง
6. เคลื่อนย้ายสะดวก ใช้คู่กับรถเข็นหรือตู้เก็บของ ทำให้ขนสินค้าจำนวนมากได้ในครั้งเดียว
7. ช่วยในการตรวจนับสต็อก จัดเรียงเป็นระบบ ทำให้นับจำนวนสินค้าได้แม่นยำและรวดเร็วขึ้น
8. รักษาคุณภาพสินค้า ช่วยลดการกระแทกและการช้ำของผักผลไม้ รวมถึงสินค้าที่แตกหักง่าย
9. เสริมภาพลักษณ์ร้านให้ดูมืออาชีพ สโตร์และซูเปอร์ที่ใช้ลัง ดูสะอาด เป็นระเบียบ ลูกค้ามีความเชื่อมั่นมากขึ้น
ร้านเรา Perfect Worlds มีสินค้าหลากหลาย ครบครันทั้งลังพลาสติก ของใช้ในบ้าน และอุปกรณ์การเกษตร ทุกชิ้นปลอดภัย มีใบฟู้ดเกรด สินค้าผลิตในไทย คุณภาพดีตรงใจทุกคน สินค้าปลอดภัยใช้งานง่าย และผลิตในไทย มาที่ร้านเรา มีทุกหมวดหมู่ ครบจบในที่เดียว
คุณต้องกันใจใช้งานทนแทนไหม Perfect Worlds มีให้ครับทุกความต้องการง่ายได้สีสวยมีสีดีไม่ว่าฝุ่นหรือไกลใจ ใช้นานแค่ไหนก็ยังคงดู